โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วนะวันนี้ก็เป็นวันที่ฟ้าโปร่งอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณดิวตัญเทพกับพี่นัทอีกแล้ว
จะเป็นต้องพูดชื่อด้วยวะ
ตอนนี้เขาเปิดเผยตัวตนกันแล้วแล้วคุณ คุณไม่มาเขาเขาก็เกลี้ยงแล้ว
เจอเชียงไว้
นั้นก็อ่าเป็นการเจอกันระหว่างเซต้านะแล้วก็
อีกแล้ว กูอีกแล้วสินะ
แดนเจอร์เซต้านี้น้องขอมาพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวก็มาดูวิธีการเล่นนะ list ก็มันก็จริงๆถามว่ามันก็จัดเหมือนเดิมนะเพียงมันต่างตรงที่ อ่าของเล่นนะน้องจะเล่นสายไหนนะโอเคใครเริ่มก่อนครับ
อ่าไปชุบ
เรียบ
แอนชงกาแฟ
อ่าขอขอออนหน่อยไอ้นี่เพิ่มแสงหน่อย
อยู่ในคาเฟ่
มีปัญหากับเคาน์เตอร์นับ life ของทุกคนนะ
แอนชงกาแฟ
เจอคุณเต๋าไปนี่เคาน์เตอร์นับ life เขามืดดับไปเลย ทีเดียว นะครับ
ไปไหน
กลับบ้าน
ไม่ไปมานี่
โอ้
มีอะไรให้เรา
เซต้าจานเกช
ไม่มีอะไรให้น้อง
ไฟนอลเฟส ทิ้งทิ้งมือหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรครับ
ทานฟอร์เซต้าจัดโก เอสโก
ขอเช็คดูนะ
หาเจมโทน ขึ้นมือจากกอ
จ่ายค่าพันฟอร์
สองกีช ไปก่อนเลยครับพี่นัท
ตัดพอเป็นพิธีครับ
ได้เลยครับ ชาร์จตรีเกตครับพี่นัท ตรีเกต
ไปเลยครับ
จัวการ์ดสองใบครับพี่นัท ไฟนอลเฟสนานแล้วนี่หว่า บัดดี้
ตีไหม
บัดดี้โก สี่บวกหนึ่ง ใจเกีย นำมังกรที่แบบพันกับไปก่อน
โอ้ก็ เก้านะ
เก้าได้
สองสามสี่ห้า
ก็ขโมยเกียรติ
หก เจ็ด แปดเก้า
ขโมยเกียรติ หนึ่งใบ แล้วก็ยิงสามฮิวสาม
อยากร้ายจัง แล้วว่าใจร้ายจังนี่ หมดยัง
ไปสี่คิ
หมดยัง
สี่คิ
อันนี้เพิ่งรำเสร็จเหรอ
สี่สี่คิสี่คิสี่
รำคนเดียวเลยใช่ไหม
ฮะ
สี่คิ
สี่คลีเหรอ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ คุณเอาตัวนี้ตี
ผ่าน
เอาไว้เอานู้นตีเหรอ
โอ้ย
มันสี่คิไง
ไอ้นี้เมื่อลงสนามมันว่าไงนะ
เอ่อเก็บอิมแพคมังกรดำกับใต้กอง
โม่
แล้วก็
โมเก้า
โมเก้า
ขโมยเกียรติไม่เกินสาม
อ๋อถ้าตีอ๋อยิง
ยิงสามฮิวสาม
เขาเทิร์นจั่ว
อ๋อยังไม่ตี เฮ้ย แต่คุณไม่มีเกรดแล้ว คุณพี่นัททำไงดี
ร้ายอะดิวมันร้าย
ทำไมเหรอ แอนชงเพียเอาเท ชาสามเกียร
มีอะไรให้เด็กบ้าง
จอจอ
เอาน้องเอาไปคาบเล่น
อุ้ยใจเย็น ภาษา
เอาไปคาบเล่นซะไอ้หนู
ชาร์จรอ
เห็นไหมพี่พ่อถือเห็นไหมน้องก็ถือเห็นไหมน้องถือ
อะไรกันเนี่ยนี่
ใช่แล้ว
นี่ซ้อมเลี้ยงลูกกันเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
บ้านะเกินไปแล้ว
ฉันทำแบบนี้ยังไงล่ะสามารถไปดูวิธีได้ที่ Facebook ชายเทพ
ไอ้เหี้ยเฟซบุ๊กคุยเลย
อ๋อมันจะเป็นกู
ตอนนี้มัน เฟซบุ๊กหมดแล้วนะ
ได้
ว่ามาช่วงนี้มีคน add add เพื่อนบ่อยเหลือเกิน
เห็นยังพี่ <laughs> ยังไม่ได้
มีแต่คน add เพื่อนกันเลยอ่ะ
คนดังฮะคนเริ่มดังฮะ
คนดัง
monster ที่เป็น monster หรือ item
นะฮะ
ช่องสองใบขึ้นมือ
บางทีก็ไม่ค่อยได้เจอนะก็เลยแบบเขาเรียกว่าไงนะ อ่า
ก็โมให้แล้วเนาะ
อืม
ว่าจะให้น้องถืออะไรสักใบหนึ่ง
ลูกพี่นี่โคตรเท่เลยวะ
I
ลูกพี่โคตรเฟี้ยวอ่ะพี่
A
เฟี้ยววะ
A ไหม
ครับครับผม
B แล้วก็
มีความเฟี้ยวฟ้าว
E แล้วก็ อู้เก่งแล้วก็ อุ้ยสุดยอดเลย
ช่องสัตว์เด็กใช่แล้วฮะ
D แล้วก็
ช่องสัตว์เด็ก
R F แล้วก็ I F และ I F I แล้วก็โอ้โหไปไกลแล้ว J
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
H แล้วก็ต่อ
มีการ spoil ไปจริงด้วยงั้นเหรอใช้ได้โอ้โห
I O อืม
ไส้แตกกู
เอ้ยมีโซ่ป่ะ
มีมีมี
มันเอาโซ่จากไหน
โกเลมโกเลม
อ่าฮะ บัดดี้คอ
นี้บอกว่า
มันมาแล้วสินะ
บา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 
เนี่ยอ๋อ
โอ้
อันนี้บอกว่า
ผมว่าอ่านอ่านอ่านให้กล้องฟังก็ได้
ได้
ระหว่าง
ได้ครับ
เมื่อมีดูเอลโกเลมเท่านั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ
การสองเกต ที่ท่านตัดคนเลย
อืม
จะสังเกตใช่ไหม
จำนวน monster
อันนี้การชุดแรกๆใช่ไหม U แล้วต่อ แล้วก็เป็น ถูกต้องแล้วก็
ยึดเหนียว
แล้วก็ แล้วก็
เอาละนะ
เข้ามาเลยพี่นัท
ถูกต้อ งครบแล้ว
เข้ามา มีแพ็กมั้ยนี่
สุดยอดไปเลยน้องหนู
มีแพ็กมั้ยนี่
บอ
ตีตีข้าหน่อยก็ได้มาตีข้าหน่อยก็ได้มา
บอ
อ่ะ
ตีข้าหน่อยก็ได้เดี๋ยวตายนะ
โอเวอร์คิว
โอ้คิวแล้ว
โย U R S
บวกคีนะบวกคีป่ะ
U V
สี่อันนี้เป็นแปดใช่ไหม
แปดเลยเหรอ
ก็นี่มันบอกสี่คลินี่
บวกสี่บวกสี่
เฮียเลยยังวะ
นี่แหละคือแปดคีย์ที่ฉันบอกไปไงล่ะแต่นายทำได้นะนายมีการ์ดกัน
มันทำเคาน์เตอร์
ตรงกลางเลย แปดคลิ
โบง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 
มีเบิ้ลนี่ตายหาเลยไปนะ ตีอะไรต่อ
สองคลิ
สองคีย์
อันนี้กลางหมดนะนี่ตาย
ตายได้ skill อะไรไหมครับ
ตาย skill skill item
ครับ
คิวสามป่ะที่ที่รอ
ได้รับ life สอง
สองครับแล้วก็
แค่นั้นเลย
อ้าวแค่นั้นเหรอแล้วอันนี้ตายมีอะไรไหม
อุ้ยสี่
อันนี้ตาย
คอมาใหม่
คอ
ตัวเดิม
ตัวเดินได้เหรอ
ตัวเดิมไม่ไม่มันตัวเดิมได้เพราะมันมันมันไม่ใช่ skill
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ไม่ได้กด skill เลย
เฮ้ย เก่ง
สองคลิกกลาง
คุณดิวเอาอยู่ ผมรู้ อย่าทำเป็นเก๊ก
อยากได้ไม่อยากใช้เลย
ตาย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมรอบนี้
คอ
มึงมึงมึงข้อจากไหนอะจากมือก็ได้เหรอ
โอ้สัก คอจากมือไป
อ๋อเฮ้ย
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อ่ะดูให้ดีนะ
นี่คอตัวใช่ไหม
คอตัว
บ้านะ
ฉันละเกียดเด็กเส้นที่อย่างแกจริงๆเลย
สามคลิกคอ
กัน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 
ไอเทมพี่ตียัง
ยัง
ยังสี่คลิกกลาง
ยังยัง ตายตายตาย
เฮ้ยจริงเหรอ
ตายตาย
โอเคก็ จบไปแล้วนะกับตาแรกนะเดี๋ยวรอดูเกมถัดไปได้เลยนะโอเค
บอกแล้วไม่มีอะไร
กลับมากับเกมที่สองกันอีกแล้วนะไม่เปิดแบบรวดเร็วเลยตั้งตัวนะครับอ่ะเราจะพูดกันไปพลางๆนะก็สำหรับอ่าคนที่เข้ามาดูนะก็สามารถมาก๊อปวิธีการเล่นนะก๊อป list อะไรต่างๆไปเลยได้เลยนะเพื่อเอาไปใช้ในอ่างาน
เริ่มก่อนไปเลยไปไปอยากแพ้อยากแพ้ตาแรก
No More Meta นะก็คือเรามีไม่มี Chaos ไม่มีอ่าไรเทใช่ไหมพวกนี้นะก็เป็นตัวที่จะมาเป็นม้ามืดได้เหมือนกันนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Danger นะก็อาจจะมาได้เซต้านี่ก็อาจจะมาได้นะครับโอเคก็รอดูกันว่าเป็นยังไงนะให้คุณพินัทเริ่มก่อนเริ่มเลย
เอางั้นเลย
ชอบคน ชอบคนไหนชอบคนไหนคนตัวไหนมีสามคน
อุ้ยคนนี้
โอ้ตาถึงเขาชอบน้ำพิมพ์
จะเอาคนนี้แอะป้าป้าซื้อให้หนูหน่อยหนูจะเอาคนนี้
ชอบน้องพิมพ์
น้องพิม
ใจเย็นใจเย็น
เออ ใช่ไปเลย
คุณอย่าเรียกชื่อคนอื่นออกนอกช่องเดี๋ยวมันจะลำลำ คุณจะเดือดร้อนเอานี่มัน
จ่ายหนึ่งเก็บ
อาเทม
อะไรนะน้องอะไรนะ
อาเทม
เอาแล้วพี่ใครเขียนว่า
เก็บไว้ใครอ่ะ
งานแล้ว งานเขาแล้วรู้
เพื่อนในห้องเขา
อ๋อไม่เรียกน้องเลยงั้นเหรอ
อ๋อ เออไอเราก็นึกว่าคนใหม่
ใช้ได้ ไม่หรอกจริงๆแล้วน้องนี่นะ แสบจริงๆพ่อก็แสบจริง
พ่อเขาหลายคนเหลือเกินอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้
ๆเฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
หมายถึงว่าลูกศิษย์หลายคนเหลือเกิน
ใช่ใช่ใช่
ต้องต้องใครสนใจก็ไปเรียนดนตรีได้นะ
ใช่ครับผมการันตีบายผมเอง
มันจริงๆไม่น่าเชื่อถือนะธัญเทพธัญเทพก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
หน้าม้าศูนย์บาท
อ่ะ
น้องฟิล์ม
น้องพิมพ์ใช่เก่งมาก
อ๋อน้อง น้องพีมอ่ะ นี่นะ
แล้วแล้วแล้วมาหลายคนแล้ว
ไอ้กูเล่นกับพี่นัทขอร้องไอ้เหี้ยกูเล่นกับ
ขอแล้วเรียนที่โรงเรียนไหนเนี่ย
ดิ ถามไม่ได้ดี
พี่นัทเรียนโรงเรียนไหน
เออเสนาเมือง
เรียนโรงเรียนไหนครับ ยงยันไหนเอ่ย
เดี๋ยวเขาตามไป เขาเขาจะตามไปบูลลี่ลูกพี่นัทที่เสียว
น้องก้ามาหยุดเลยอ่ะ
ได้ เฮ้ย
เฮ้ยมันจะคิวแล้วเห
หนึ่งเกต
มาอีกแล้ว
รอเอ้ย
เอ่อแล้วก็
เมื่อกี้แปดรอบนี้สิบ
โอ้จวนหนึ่งก่อนจวนหนึ่งแล้วก็สองเกต
ตามจำนวนใช่ไหม
ไอ้
อืม
มอน item ได้เปล่าไม่มอนใช่ไหม
จำเออมอน
อ่าโอเค
ตายเลยแต่พี่นัทเอ้ยจะตายห้าแล้ว
เออพี่นัทเล่นโคตรประยุกต์อ่ะ
จะตายห้าแล้วพี่นัทเอ้ย
เอาได้เอาอยู่ รีบใช้เกตก่อนที่จะไม่ได้ใช้
ใช่
จะนี่ไงนั่นแหละเรียกชื่อเขา
บอสไม่เอาบอสนะไม่เอาไม่เอาคนนั้นนะ
ไม่เอาเราจะไม่เรียกชื่อเขา โบ
พี่บอส อ๋อ
ตามวิ่งตรงนู้น
พี่นัทไม่เอาไม่เอาเธอแรกได้ไหมให้หนูเล่นหน่อย ให้หนูเล่นหน่อยได้ไหม ให้เล่นโกน
เอาเกรดหน่อยดีกว่า ได้
โอเค
โกเลมเท่านั้นได้เกรด
ขุดมอนนะ
เอาไอเทมขึ้นมา
จะเปลี่ยนเลยเปล่า
ไม่เปลี่ยน อ่ะ แบทเทิล
มาเลย
สามคลิ
ไม่เปลี่ยนสี
ไม่ สามคลิ ตาย ได้จั่ว
ผ่านไหม
เพิ่ม
รับมาครับบู
ไฮเปอร์เนจี
เออมิกมันคืนพี่แล้วร้อยหนึ่ง
โอ้ยตั้งร้อยหนึ่ง
มันคืนแล้วร้อยหนึ่งเหลือกี่กี่พันนะ
เอ้ยสามสี่พันแล้วมั้ง
โอ้
โอเค
ไม่ติดคุกดีกว่า
ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
ไม่คุณ
สี่ร้อยเลยเหรอถ้าไม่ห้าร้อยเหรอ
ก็ก็ห้าร้อยลดไปแล้วร้อยหนึ่งถูกไหม
อ๋อโอเคดีดี สี่ร้อยเลยเนาะ ได้
เลย
ไม่ไม่ไม่
เลย
อุตส่าห์ไม่ไม่คิดกำไร
ไม่ผมนึกว่ามัน ดีดีดี
ตู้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 คิติโก
แต่คุณมีแค่นี้คุณจบนะ
ยัง
สกิลดิสวันการ์ดฟอร์มไมแฮน
อืม
นะ
ไหนนะ
มาอีกแล้วน้ำแข็งไข่
หลายคนจังแล้วคนนี้
<laughs> อะไรทิ้งเหรอแล้วก็ทำอะไรอ่ะ
ฟานฟอร์มไม่ใช่ใส่กล่อง
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้โหจ่ายจากคนไหมื
อ
จะจะ
ม
มันนำอะไรมันนำ monster ขึ้นมือได้ไหม
อืมไม่รู้เหมือนกัน
พี่เกม
เฮ้ย
ดีไหมวะ
ดี ใช้ได้
ตัดกองไหม
ว่าจะลองซื้อเยลลี่ยิ้มได้มาลองกินดู
พี่พี่
ที่ยิ้มเป็นยังไง
กินแล้วยิ้มได้เป็นคนบ้านะ
มัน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 
จัวสอง
มันขึ้นมาใน Facebook มันบอกว่าถ้ากินเยลลี่นี้แล้วรับรองว่าในปาร์ตี้คุณจะยิ้มได้
มันจะยิ้ม
ในปาร์ตี้ด้วย
อยากจะรู้ว่า
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงแต่ไฟ
มันมีส่วนผสมของอะไรที่ทำให้เรายิ้ม
มันดูคุ้นๆชอบคนนะ
เขาบอกว่าไม่ม่วง
เอ้ยเร็วไปชวนพี่มิกเต้นไป
ไม่
ไปเร็วมิกพาน้องไป
พี่
ชวนชวน
พาน้องไป
อยู่
พี่มิกเต้น
เล่นนู่นนะ
เขาถามหน่อยพี่เล่นเกมนั้นไหม
เต้นเต้น ได้
เกมอะไรทำไอเจอรี่
หมูหมูหมู
ไม่รู้จักหมูไหน
เดี๋ยวผมส่งไปให้
หมวกเก้า
ไม่เล่นเล่นแต่ทำไอเจอรี่
ขโมยสามเกียร
ต้องเล่นจริงๆแล้วนี่
สอง
อ่ะเล่น
ต้องเล่นทำกับเจลลี่
สามสี่
เล่นนี่
เออมันเป็นเปลี่ยนแมวโบโบมายังอ่ะ
ห้า หก เจ็ดแปด
หน่วยไรโชว์แล้ว
ถูกใจถูกใจจริงๆ
มิกพาน้องไปเดินหน่อยไปพี่จะพัก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่ทำนี้เอาเสื้อลง
เอาลงเอาลง
เสื้อลง เดิน ดูดูมัน
เห็นคุณเดียวเสื้อขึ้น
ไปเร็วมิกพาน้องไปเล่นชิงช้าหน่อย
ชิงช้าเลยเหรอ
เท่าไหร่นะ
นู่นเฮ้ยดิวดิวไม่ใช่แล้วดิว
เฮ้ย
สองเค
ใครเป็นคนทำให้ดูนี่
สองเหรอสามสามสาม เออเทนตียัง
อันนี้กี่ครั้งแล้ววะหนึ่งสองสองครั้ง ขึ้นไม่ตีที
ทำไมได้โซ่เหรอ
บวกกี้เดี๋ยวผมลืม
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ Final Phase ลงได้อีกใช่ไหม ผมมา turn เปล่า skill ใช้ไปแล้วไหม
ยังยัง เมื่อกี้มันป้าเจมเราอันนี้ขอ อันนี้ขออย่างวะแล้วจากเก็บ สองกีดหนึ่งไลท์จ่ายกีดโดนหน่อย
เบนโจมาเล่นกับเซตสายสายต้าได้ไหมได้ใช่ไหม
โดน
ไม่ได้เจมโคใส่เซต้าได้
สกิล
มาแล้วเนี่ย
เก็บ ยิงสาม
เก็บมังกรดำยิงสามเรียบร้อย
ตายตาย
โอเคก็หนึ่งหนึ่งนะโอเคเราดูเกมถัดไปกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะโอเคทุกคน โอเคกลับมากับเกมที่สามกันแล้วนะครับก็ใครจะเริ่มก่อนครับชะตา
ที่ผมมาเล่นใหม่ๆอ่ะพี่ยังไม่จบมหกเลย
ชุบ
ชีวิต
อ่าโดนเฟิร์สตายหา
เรียบร้อยแดนเจอร์เริ่มก่อนเชิญเลย
คือตอนนี้ตอนที่ผมมาเล่นแรกๆนี่พี่ยังไม่จบมหกใช่ไหม
ขอดู เล่นไหนอะ
เล่นที่เนี้ย
จบแล้วไหมอะ
ที่ไปยกล้อหน้าบ้านอ่ะ
จบแล้วไหมอะจบแล้วไหมวะ
ยัง ตอนไปยกล้อหน้าบ้านเบียยังไม่จบเลย
จำไม่ได้ จบแล้วมหกจบแล้วไหมวะ
แล้วเบียเพิ่งขึ้นปีหนึ่งนี่ตอนนั้นนี่
จริงเหรอ
เออ
ช่างมัน
นั่นลองทรงมันหรือว่าทรงนักเรียนอ่ะ
ฮะ ไปนะมิกพาไปเดินหน่อยดิ พาน้องไปวิ่งเล่นหน่อย
แบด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 
วิ่งไม่ได้ผมวิ่งไวเกิน
แบท ฮะ
แบด <laughs> มันไม่ดีเลย
ไวดังแสง
เอ้ย สองฟรีไม่ติดคอร์สนะ สวยงามอลังการงานสร้าง
กูปิดเน็ตใช่ไหมนี่
เดี๋ยวเราจะทำการซูมแชทให้นะครับเมื่อกี้
แชทกลุ่มแชทกลุ่มไม่มีอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เขาไปแจ้งเตือนแชทนั้นเอาไว้งั้นน่ะ
อะไรผมปิดเน็ตแล้ว
ปิดเน็ตได้ยังไงนะมันเด้งขึ้นมาพ่อหนุ่ม
เมื่อกี้มันคงจะมีอะไรสักอย่างผิดพลาดแน่นอน
อืมมันน่าจะไม่ใช่นะฉันจะมาแตะหน้าเพชรนายเพื่อน
หนาดิ
เดี๋ยวผมจัดการเอง
อุ้
โอ
ยเรียบร้อย
้
เฟซบุ๊กอะไรนะ
พิสิทธิ์สีสุขใส
เรียบร้อยครับโอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เรียนดูใต้คลิป
อันนี้แค่พูดเดี๋ยวผมพิมพ์ไปเลย
สองคลิกกลาง
ผ่านไหม
เออตาย
ได้จั่ว
ได้ skill draw
เอาละนะ draw สมแล้วจะเป็นเด็กตลกฉัน
ชาร์จไปเลย
ทำดีมาก ไม่ได้ใช้
มิกพาน้องไปดี
ไปเลย
ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ
กะไว้แล้วเชียว
พาพาน้องไปวิ่งรอบวนระวังนะตรงนี้อย่าวังลื่นนะตรงนั้นน้องเขาสไลด์ไปทิ้งนะ
ไฮเปอร์เอเนจี
ไม่น้องเขาไม่ได้ล้มหรอกพอน้องเขาปึ๊บพี่จับเพราะพี่รู้แล้วว่าต้องลื่นแน่นอน
อืม
เออน้องเขาจะสไลด์ที่คนนับ
ได้พี่ ชาร์จทูดอ
รองเท้าเพิ่งซื้อยังไม่ถึงถึงชั่วโมงเลยนี่
คือเลย
มาก
โอ้ทำมาโชว์อะ
ที่มึงเฟี้ยวที่มึงเฟี้ยวเหรอ
โคตรแพงเลยคู่เยี่ยอะไรวะคู่ร้อยบาท
ยาโห
ธรรมดาคุณมิก
ที่มึงเฟี้ยว
โบจีมิกพาน้องไปเร็ว
ไปเร็วฉี่กลางทางไม่กลัว
ไปเร็ว
ก็แค่ฉี่
ไม่เป็นไรเป็นเด็กทีมไงก็ได้
นี่ตรงนี้เลยมิกตรงนี้เลย
สองริ
ตรงนี้เร็ว
โอ้โหโตแล้วลูก
คิว
ทิ้ง มือนะ
เกมครูดิสคา ผมไม่แค่ ไม่ต้องเปลี่ยนละอ่ะ
คุณต้องดูแลเด็กได้บ้างดิถูก ภาระจริง
มันยังไม่ถึงเวลา
ตัวตัว
ๆเฮ้ยไม่เกี่ยว
ยังไม่ถึงเวลา
เอฝึกไว้ดีแล้ว
อะไรของมึงเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาก่อนให้อาร์มออยพวกก่อนกูทำแบบเนี้ย เมื่อก่อนเขาเอาพี่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเมื่อก่อน
แสดงว่าตอนที่พี่ออยเป็นเด็กนี่พี่น่าจะอายุ
ทั้งอาร์มด้วยพี่คุมเด็กอยู่อยู่หมัดเลยแบบ มันฟังพี่ไม่ฟังพ่อแม่ตัวเอง
โอ้
มาฟังพี่ไว้ก่อน
จริงส่วนใหญ่จะฟังเอเด็ก
โอ
โมสิบ้
เด็กไม่เอาหรอกเขาแค่ของ
ก็ไม่มีปัญหาตัวเล่นเขาอยู่บนมือหมดแล้วคุณ
ห้า
บาคาน่า
อะไรนะคาบาร่าบาคาร่า
อืมเล่นประจำเมื่อก่อน
เก้า
บ้าจริงๆเฟซบุ๊กเทพ
ผมกระจ่าง
โอ้ชอบชอบ ผมชอบเอฟเฟกต์นี้ครับ
หนึ่งสอง
แล้วไงต่อ
จะตายหาปะวะ มือกี่ใบ
In my turn
เออใจเย็นเกินไปนี้ไม่ได้ไปนี้แรงเกินไป
มือกี่ใบเบา
ไม่พี่ให้น้องเขาไปเลยเมื่อกี้
เอาให้อ่ะผมให้หมดเลยกันนะ
สี่ สี่จริงเหรอ
นี่ยังมีแค่นี้
โอเค อ่ะสี่
หนึ่งสองสามสี่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดยัง
อ่า
อ่
อ๋
เรียบร้อย
า มีมีมี
อ
ตัวเดิมอ่ะดูทรงนะ
จูนไหล ลงโมสิบโมสิบโมสิบ
อีกแล้วเหรอ
แต่ว่ามันตีมันตียิงยิงสองเลยไง
อีกแล้วแหละ กาคุณคุณนะกาคุณคุณนะ
ยิงก่อนใช่ไหม
โอ้โหพี่กัดติดอ่ะ
ใช่ เก้าสิบ
มันเกินยี่สิบใบอยู่แล้วสองครีและยิงสอง
เรียบร้
ต
หน่วย
อย
าย
โอเคก็จบกันเรียบร้อยนะเป็นเซตใต้นะเอาคืนได้สำเร็จนะ ใครชอบกดไลค์
มีภาพปิดไม่น่านี่ถึงหน้าตายไหม
กดแชร์ กด Subscribe Acapital ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ